หลังจากที่ทอด ปลาใบเตยเสร็จนะคะ กลิ่นหอม อืม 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 หิวข้าวเช้ามากเลยค่ะ ตัวนี้ หางจะหายไป <laughs> อืม ปลาทอดกระเทียมใบเตย อืม แซ่บนัว เช้านี้ มีที่นี่ที่เดียว Monnika Channel อืม ขออนุญาตไปชิมก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า มาค่ะ ชิมกันเลย อาหารเช้าวันนี้ ปลาร้าบอง แซ่บนัวที่สุด กลิ่นชวนชื่น เป็นปลาทอดกระเทียม ใบเตย ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Monnika Channel นะคะ เช้าวันนี้ เรามีอาหารพิเศษเดิมๆ สไตล์บ้านนอก สไตล์สกราวของเรานะคะ วันนี้โมนิกาจะพามาทานข้าวเช้า แบบสบายๆ สไตล์สกราวของโมนิกานี้จะมี ปลาร้าสับเด้อพี่น้อง เอิ่นว่าอีหยังปลาร้าสับปลาแดกบอกอันเดียวกันบ่ โอ้ยหรือเรียกง่ายๆก็ เกลืองประหกนะคะ เกลืองประหกหอมอร่อย แล้วก็อาหารบ้านๆสกราวของบ้านโมนิกาก็จะมีไตรทอดเมลบองโอน ปลาทอดกระเทียมใบเตยค่ะ หอมมากแล้วก็จะมีผักเล็กๆน้อยๆร่วมรับประทานอาหารเช้านี้ นะคะ ก็เพื่อนๆทานข้าวทานอาหารเช้าหรือยังคะ ก่อนที่จะไปทำงานบ้านหรือว่าจะออกไปทำงาน ทุกคนควรทานอาหารเช้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพลังงานให้กับตัวเราจะได้มีแรงทำงานสู้กับวันต่อไปนะคะ วันนี้เราก็มาซอยกันเลยจ้า ตามสไตล์สบายๆสกราว ทานข้าวเช้ากับมือเด้อพี่น้อง มาจ้ะจักสกินได้หลายปันใด คิดฮอดเพื่อนสาว อืม จะกินกับซ้อนกับจักจังได จะเอาอันใดก่อนเนาะ อืมก้าง ต้องระวังก้างนะ บ้านเฮาหย่ำแม่นหมดโลดเนาะ กลางเกิกก็ได้ อืม เนี่ย อืม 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 ปลาแดกเขาก็นัวนัวพี่น้อง นัวหลาย เอามือต่อย มือต่อยมานี่ไปล้างโลด ไปล้างแล้วกินก็ยังอยู่ อืม อืม อันนี้ก็สมุนไพร แม่นอีหยัง ต่อย ถ้าสิกินกับข้าวเหนียว หนึ่งบ่ทัน อืม จะท่ายไหม อืม หอม อืม ทำยังไงพี่น้อง อืม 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 สุดยอด อืม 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 เอาไม่ทั้งกระดูก แคลเซียมน้อยพี่น้อง อืม อืม กินหอดอีเมลพอได้เนาะ อืม สมัยก่อนมีอีแม่อีพ่อเนี่ยแหละหาปลาหน่อยๆมาทอดเป็นแซ่บเป็นยัง อืม นี่ก็บักเขือ บ่ได้ไปพ่อหน่วยเดียวแต่พ่อหลายอยู่แต่ขี้คร้านเก็บ เวลาจำกัดอืม มีดก็ได้หั่นอืม เอาแคลนี่แหละ ง่ายดีแล้วก็ต่อย กระดึงประหกอืม อืม อืม สดๆมันกรอบมี อืม อืม ปากกันนัว อืม อืม เมียฝรั่งเขากินแต่ของแซ่บๆ เขาร้านอาหารอาหาร เขามีโอกาสให้เขาน้ำเขา โอ้ย เขาเฮียพี่น้องอืมบอกน้ำกินน้ำ แซ่บน้ำ เขาเฮียน้ำลายไปเฮียพร้อมอืม อืม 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 กินข้าวเช้าก่อน ก็สิไปฟ้าวไปหาหมอ เวลานี่สุดยอด งานนี้เป็นหยังเวลา มาถาเขานะ อืม ปล่อยปลาแดก กระเจือยอ่ะ กระเจือย สีผงกรึงประหกโอ้ยเกลียดนี่เอามาโอนแหน่ อืมเห็นถา ศกกราวกับศกกราว บางประเดปรังกับมโนศกกราวติดมีเอาบางโอนเลย อืมแน่ ไงนี่ก็ อืม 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 คนเฮ็ดแนวกินเป็น เขาก็เฮ็ดเป็น เขาก็มากินแมงสดๆ อืม ปลาซื้อเขามา จากเอเชียนช็อป อืม พี่น้องอยากกินก็ซื้อ อืม อืม กรอบขนาด ไข่ตัวเมียนแดกบอง เพิ่มมันไม่แขว แขวเมด กินซ่า อืม ญาติพี่น้อง แล้วก็ไปต่อยเนาะอืมกินบ้านเฮาเนาะ อืม อืมอืม เอามันหัง เสียดาย แพงกับแพงโพดซื้อเขาน่ะ กระดูกก็อย่าให้เหลือ อืม ไหนเลย อืม พักอันนี้ก็โอ้ยสารแหน่เงึดออกมากกระดอกกระเดี่ย สิให้ข่อยกินอีหยัง เฮ็ดกินบ่ทัน หลายโพด อืม ไปก่อนเด้อพี่น้องฟ้าวแห้งกินบ่หมดก็กินบ่อิ่ม เดี๋ยวสิบ่ทันหมอ อืม งาบกันเด้อ โอ้ยมีแห้ง อืม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มอนิกานำด้วยจ้า อยากให้ฮู้อยากเห็นชีวิตของมอนิกาเป็นเมียฝรั่งไปอยู่เมืองนอกบ้านนอกของเมืองนอก ก็เลยกินแบบนี้ บ่ได้อยู่ในเมืองจ้า อืมเบิ่งกัน support กันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะคลิปนี้สวัสดีจ้า